โตโยต้าวีโก้ครับ ตัวนี้อัปเกรดจากไขกุญแจให้เป็นระบบ push start นะ จะมีรีโมทแบบนี้ให้ 2 ตัว แล้วก็มีแอปพลิเคชันแบบนี้ให้ด้วยนะครับ สามารถใช้โทรศัพท์ล็อกรถได้ สตาร์ทเครื่องจากโทรศัพท์ได้ ล็อกรถจากโทรศัพท์ได้ คลายล็อกจากโทรศัพท์ได้ หรือจะใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องก็ได้นะครับ สตาร์ทเครื่องจากรีโมทได้ ตัวรีโมทนะ สามารถล็อกรถ คลายล็อกรถ แล้วก็สตาร์ทเครื่องจากรีโมทได้เลย ปุ่มเรียงตามนี้ ปุ่มบนสุดเป็นล็อก ปุ่มถัดลงมาคลายล็อก ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทเครื่องนะครับ ถ้าเราจะใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องนะ พี่ต้องล็อกรถก่อน ปุ่มล็อกอยู่ตรงนี้ เอ้ย ปุ่มสตาร์ทเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ กดค้างไว้ 3 วินาทีเป็นการสตาร์ทเครื่องเลย กดค้างไว้ 3 วินาทีเครื่องยนต์สตาร์ทเลยนะ ตัวรีโมทเนี่ยใช้สตาร์ทเครื่องได้ใช้ดับเครื่องได้ด้วย เป็นตัวเดียวกันเลย ถ้าพี่จะดับเครื่องจากรีโมทก็ปุ่มเดียวกับปุ่มสตาร์ทนะ กดค้างไว้ 3 วินาทีครับ กดค้างไว้ 3 วิ ลองใช้โทรศัพท์สตาร์ทพี่ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน เชื่อมต่อไปที่รถครับ โอแดด
กดสตาร์ท
ก่อนที่พี่จะสตาร์ทเครื่องพี่ต้องล็อกก่อนหนึ่งครั้งครับ ใช้ปุ่มสตาร์ทเครื่องกดค้างไว้ กดค้างไว้เลยประมาณ 3 วินาที เครื่องยนต์สตาร์ทเองอัตโนมัติเลย ครับ หลังจากเครื่องยนต์สตาร์ทพี่จะขึ้นไปขับรถก็กดคลายล็อกจากโทรศัพท์หรือกดคลายล็อกจากรีโมทก็ได้เข้าไปขับรถได้เลย ไม่ต้องสตาร์ทใหม่นะครับ ตัวปุ่ม push start ก็จะใช้เหมือน push start ก็คือ ถ้าไม่เหยียบเบรกมันจะไม่สตาร์ท ถ้าพี่จะสตาร์ทเครื่องก็เหยียบเบรกกด ดับเครื่องก็เหยียบเบรกกดนะครับ ถ้าไม่เหยียบเบรกกดเลยมันก็เป็นเปิดกุญแจ โอเค เรียบร้อยครับ